สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องปิงปองรีวิวเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวยาง Stiga DNA Pro M ครับ เหมือนเดิมครับ ขอบอกไว้ก่อน การรีวิวของผมครั้งนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับความรู้สึกหรือความคิดเห็นของท่านผู้ชมก็ได้ เพราะแต่ละคนก็มีความรู้สึกและก็ความชอบที่แตกต่างกันออกไปครับ ยาง Stiga นะครับ ดี เอ็น เอ Pro นะครับ แล้วก็ M นะครับ ตัวนี้เห็นชัดๆนะครับ ก็คือตัวตัว M นะครับ ของผมเป็นสีแดงนะครับ ผมซื้อมาลองนะครับ ยาง Stiga DNA Pro M นะครับ ผลิตในประเทศเยอรมนีนะครับ ออกแบบมาให้เหมาะกับการตีลูกพลาสติกในปัจจุบันนะครับ มีความยางนะครับ มีความจิกลูกนะครับได้ดี ฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำเนี่ยไม่แข็งแล้วก็ไม่นุ่มจนเกินไปนะครับ ฟองน้ำเป็นฟองน้ำพรุนนะครับ เสริมการอุ้มลูกให้ดียิ่งขึ้น ความแข็งของฟองน้ำอยู่ในระดับปานกลางนะครับ หรืออยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้า องศานะครับ ยางนี้ถูกออกแบบมาให้ตีง่ายครับ ใช้ได้ตั้งแต่ระดับผู้เล่นในระดับเริ่มต้นนะครับ จนไปถึง pro player นะครับ ยางนี้เหมาะสำหรับสไตล์การเล่นแบบบุกครับ หรือ Offensive นะครับ ยาง Stiga DNA Pro M นะครับ ตัว M นะครับ จะอยู่สองที่นะครับ ถ้าตรงปกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวยางนะครับ ตัว M จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัว M ก็ย่อมาจากคำว่า medium นะครับ หรือว่าปานกลางนะครับ ก็คือฟองน้ำเนี่ยแข็งปานกลางนะครับ ฟองน้ำนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ฟองน้ำเนี่ยแข็งปานกลาง มอบความสมดุลนะครับ ระหว่างการ control นะครับ หรือการควบคุม แล้วก็ speed หรือว่าความเร็วนะครับ ทำให้สามารถเล่นบุกก็ได้นะครับ รับก็ได้ โดยไม่เสียการควบคุมครับ ส่วนใครชอบฟองน้ำแข็งๆนะครับ ก็อาจจะชอบ Stiga DNA Pro H นะครับ ซึ่ง H เนี่ยมาจากคำว่า hard นะครับ ก็คือความแข็งนะครับ ความแข็งของฟองน้ำของ hard เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ องศา ก็คือฟองน้ำแข็งขึ้นนะครับ กว่าตัว medium นะครับ ส่วนใครชอบฟองน้ำที่นิ่มหน่อยก็อาจจะ ชอบ Stiga Dna Pro S นะครับ ซึ่ง S เนี่ยมาจากคำว่า soft นะครับ ซึ่งแปลว่านุ่มนะครับ ความแข็งของฟองน้ำก็จะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า องศานะครับ ส่วนผมมองว่า Stiga DNA Pro M นะครับกำลังพอดีแล้วนะครับสำหรับผมก็ตัวนี้ก็ถือว่า work นะครับกำลังพอดีนะครับ ในความคิดเห็นของผมเนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ย ตัวนี้นะครับ Stiga DNA Pro M เนี่ย จะเด้งกว่า Yasaka Lexa เซเว่น นะครับ หรือ Lexa เจ็ด เนี่ย นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เด้งกว่า Lexa เจ็ด นิดหน่อยนะครับ ส่วนใครต้องการยางที่มีคุณภาพดีกว่า Stiga DNA Pro นะครับ ก็จะเป็น Stiga DNA Platinum นะครับ ซึ่งผมได้มีโอกาสลองตีนะครับ Stiga DNA Platinum H นะครับ โดยผมขอยืมไม้คนอื่นตีครับ ก็รู้สึกว่า อ่า feeling ดีมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าติดกับไม้ Butterfly Charger นะครับ ด้วยก็ได้นะครับ ซึ่งผิวของไม้ Butterfly Charger เนี่ยจะเป็นฮิโนกินะครับ ให้ความนุ่มมันก็เลยพอดีกับฟองน้ำแข็งของ Stiga DNA Platinum H นะครับ ที่เป็นฟองน้ำแข็งมันก็เลยเข้ากันได้พอดีเลยนะครับ ขอกลับมาที่ตัวนี้นะครับ Stiga DNA Pro M นะครับ สรุปแล้วก็ถือว่าเป็นยางอีกตัวหนึ่งที่ feeling ดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามจนมาถึงคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศร้อนก็ระวังเป็น heat stroke นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ